ครับ เชิญพบกัน วันนี้รีวิวรถแฮมกันนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ UNICEF for Children นะครับ เพื่อช่วยเด็กๆทั้งหลายนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะ นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ไปแอดไลน์ของ UNICEF Donation นะครับ ก็ได้นะ เชิญพบกับรถกันต่อนะครับ โอเค ก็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  รถคันนี้เป็นรถ Hummer นะครับ เป็นรถที่สวยงามพอสมควร เป็นโมเดลนะครับ เปิดท้ายได้นะครับ ก็มีหลายหน่วยงานใช้กันนะครับ อาจจะเป็น Humvee หรือ Hummer ก็แล้วแต่นะ ของไทยเราก็มีบางหน่วยงานใช้นะครับ แต่เป็น Humvee มากกว่าเนาะ Humvee Humvee อันนี้ Hummer Hummer ก็จะเป็นแบบว่าใคร ที่ซื้อได้ก็ได้นะครับ ใครจะซื้อก็ได้ Hummer รถ Hummer เป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับ เหมาะกับการวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารที่เหมาะสมมากเลย สวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะโชว์การเด้งนะครับ กริบกริบกริบ ดูด้านท้ายอีกทีนะครับ สวยงามมากรถคันนี้ เสียดายข้อเดียว คืออะไรรู้ไหมครับ อืม นั่นแหละ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่ส่งรถมาให้รีวิว ขอบคุณมากนะครับ ปิดท้ายกันหน่อย รถคันนี้มีห้องโดยสารนะครับ มีที่นั่งของคนขับด้วย สวยงามมากครับอนุญาตหยิบนะครับ อันนี้เป็นโทมิกะ ปี สองพันห้า นะครับ โทมี่ ไฮ อาร์ Hummer เอช ทู ที เอ็ม นะครับ จี เอ็ม นะครับ อ่า อันนี้ของโทมิกะนะครับ ลิขสิทธิ์หมดเลย ของโทมิกะนะครับ สวยงาม อาจจะมีถลอกบ้างตามอายุการเก็บ อย่าลืมมาชมกันอีกนะครับ ทุกท่านขอบคุณมาก แล้วพบกันนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ